กลับมาเรียนภาษาญี่ปุ่นตามหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 3 กันต่อกับแบบฝึกหัด B แล้วก็ C ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ เอาละวันนี้เราจะมาต่อแบบฝึกหัดบทที่ 3 กันให้จบ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะหยิบเอาบทความรับสมัคร อีเวนต์ย้ายบ้านน้องปลามาเล่าให้ฟังกันครับ เริ่มจากเรนชูบีหน้าถัดไป ข้อที่ 5 เขามีตัวอย่างมาให้มีคุณมิราแล้วก็เขียนว่าอเมริกา โดยให้ถามว่าคุณมิรามาจากประเทศอะไร ก็จะพูดว่ามิราซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะมิราซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะการที่เราใส่โอกุนิไปแทนที่จะเป็นคุนิที่แปลว่าประเทศเฉยๆ แต่ใส่โอเข้าไปเนี่ย ก็เพื่อให้เป็นแสดงความให้เกียรติแก่ประเทศของคู่สนทนาครับ แล้วคุณมิรามาจากอเมริกา ก็เลยตอบว่าอเมริกาเดส อเมริกาเดส มาดูข้อที่ 1 กัน ข้อที่ 1 เป็นคุณซันโตสที่มาจากบราซิลหรือว่าบราซิลนั่นเอง ถ้าจะทำเป็นคำถามว่าคุณซันโตสมาจากประเทศอะไรครับ จะถามว่า ซันโตสซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะซันโตสซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะแล้วคุณซันโตสมาจากบราซิลก็เลยตอบว่าブラジルですブラジルですข้อที่ 2 เป็นคุณวัดที่มาจากอังกฤษหรืออิกิริสึเราจะถามว่าคุณวัดมาจากประเทศอะไรได้ว่ายังไงครับวัตโตซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะวัตโตซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะแล้วคุณวัดมาจากอังกฤษก็เลยตอบว่าอิกิริสึเดสอิกิริสึเดสต่อไปข้อที่ 3 เป็นคุณชูมิโตะที่มาจากเยอรมนีหรือดอยซึจะถามว่าคุณชูมิโตะมาจากประเทศอะไรได้ว่ายังไงครับชูมิโตะซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะชูมิโตะซังโนโอกุนิวะโดจิระเดสกะแล้วคุณชูมิตมาจากเยอรมนีก็เลยตอบว่าโดยซึเดสโดยซึเดสต่อไปข้อที่ 4 เป็นคุณคารินะหรือว่าคาริน่าที่มาจากอินโดนีเซีย เราจะถามเขาว่าคุณคาริน่ามาจากประเทศอะไรได้ยังไงครับ カリナさんのお国はどちらですか？カリナさんのお国はどちらですか？จะตอบว่าอินโดนีเซียเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ตอบว่าอินโดนีเซียですอินโดนีเซียですอันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 5 ต่อไปข้อที่ 6 เขาให้คำศัพท์มา เป็นคำว่าไคชะ แล้วก็ให้ข้อมูลของตัวละคร เหมือนกันเลย 5 ตัวที่เราทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 5 ไป ในข้อนี้ก็มีคุณมิราแล้วก็อยู่บริษัท IMC เขาก็ให้ทำเป็นประโยคคำถามว่าคุณมิรามาจากบริษัทอะไร หรือว่าทำงานอยู่ที่บริษัทอะไร โดยถามว่ามิราซังโนไคชะวะโดจิระเดสึกะมิราซังโนไคชะวะโดจิระเดสึกะ แล้วก็ตอบชื่อบริษัท ว่า IMC です IMC です ต่อไปข้อที่ 1 ให้ถามเกี่ยวกับไคชะ โดยเป็นเรื่องของคุณซาโตสที่ทำงานอยู่ที่บราซิลแอร์บราซิลแอร์ ถึงออกเสียงภาษาญี่ปุ่นว่าบราซิลแอร์ เราจะถามว่าบริษัทของคุณซันโตสคือที่ไหนได้ว่ายังไงครับサントスさんの会社はどちらですか？サントスさんの会社はどちらですか？คำตอบก็คือブラジルエアですブラジルエアですข้อที่ 2 ให้ถามเกี่ยวกับไดงะกุหรือว่ามหาวิทยาลัย โดยให้ข้อมูลมาเป็นคุณวัดที่อยู่ที่ ซากุระไดงะกุ เราจะถามว่า คุณวัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยอะไรได้ว่ายังไงครับวัตโตซังโนไดงะกุวะโดจิระเดสึกะวัตโตซังโนไดงะกุวะโดจิระเดสึกะ ตอบว่า ซากุระไดงะกุเดสึซากุระไดงะกุเดสึ ต่อไปข้อที่ 3 ให้ถามเกี่ยวกับไคชะของคุณชุมิโตะ โดยคุณชุมิตอยู่บริษัทพาวาเดงกิ เราจะถามว่าบริษัทของคุณชุมิตอยู่ที่ไหนครับ ได้ว่ายังไงครับ ชุมิตโตซังโนไคชะวะโดจิระเดสึกะชุมิตโตซังโนไคชะวะโดจิระเดสึกะ คำตอบก็คือ พาวาเดงกิเดสึ พาวาเดงกิเดสึ ต่อไปข้อที่ 4 ให้ถามเกี่ยวกับไดงะกุของคุณคาริน่าซึ่งอยู่ที่ฟูจิไดงะกุ เราจะถามว่าคุณคาริน่าอยู่มหาวิทยาลัยอะไรได้ว่ายังไงครับ カリナさんの大学はどちらですか？カリナさんの大学はどちらですか？คำตอบก็คือ 富士大学です。富士大学です。ต่อไปข้อที่ 7 ให้สินค้าแล้วก็ประเทศที่ผลิตสินค้ามา ยกตัวอย่างของตัวอย่างก็คือเนคไทจากอิตาเลียหรือว่าอิตาลีนั่นเอง แล้วก็ให้ถามว่าสินค้านี้มาจากประเทศอะไร แล้วก็ให้ตอบว่าเป็นสินค้าของประเทศอะไรครับ ดูจากตัวอย่างก็คือこれはどこのネクタイですか？これはどこのネクタイですか？นี่เป็นเนคไทของที่ไหนเหรอครับ คำตอบก็คือイタリアのネクタイです。イタリアのネクタイです。เนคไทของอิตาลีครับ ต่อไปข้อที่ 1 เป็นรูปก็จริง แต่ว่าถ้าใครไม่มีหนังสือก็ดูในบล็อกได้นะครับ ให้มาเป็นคำว่าคาบังกับประเทศคังโกกุ ก็คือกระเป๋ากับประเทศเกาหลีใต้ เราจะถามว่า นี่เป็นกระเป๋าของที่ไหนได้ว่ายังไงครับこれはどこのカバンですか？これはどこのカバンですか？เนื่องจากเป็นกระเป๋าของเกาหลีใต้เราก็จะตอบว่า韓国のカバンです。韓国のカバンです。ต่อไปให้คำศัพท์มาเป็นคาเมราซึ่งทำจากประเทศญี่ปุ่นหรือนิปปงหรือนิฮง เราก็จะถามว่ากล้องนี้มาจากประเทศอะไรได้ว่ายังไงครับこれはどこのカメラですか？これはどこのカメラですか？เป็นกล้องจากญี่ปุ่นก็ตอบว่า日本のカメラです。日本のカメラです。ต่อไปข้อที่ 3 ให้คำศัพท์มาเป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งมาจากประเทศอเมริกา เราจะถามว่าคอมพิวเตอร์นี้มาจากประเทศอะไรได้ว่ายังไงครับこれはどこのコンピューターですか？これはどこのコンピューターですか？ตอบว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของอเมริกาก็คือアメリカのコンピューターです。アメリカのコンピューターです。ต่อไปข้อที่ 4 มีคำว่าจิโดชะก็คือรถยนต์ แล้วก็มาจากประเทศดอยซึหรือว่าเยอรมนี เราจะถามว่ารถยนต์คันนี้มาจากประเทศอะไรได้ว่ายังไงครับこれはどこの自動車ですか？これはどこの自動車ですか？แล้วจะตอบว่าเป็นรถของเยอรมนีได้ว่ายังไงครับ ドイツの自動車です。ドイツの自動車です。ต่อไปข้อที่ 8 คราวนี้จะเป็นการถามตอบราคาครับ โดยใช้สินค้าเหมือนกันกับข้อก่อนหน้านี้เลย ใครที่ยังไม่แม่นตัวเลขกลับไปทวนกันก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะให้เวลาคิดนิดนึง เอาละ ดูจากตัวอย่างเป็นเน็กไทราคา 8,400 เยน ก็ให้ถามว่าเน็กไทนี้ราคาเท่าไหร่ โดยถามว่าこのネクタイはいくらですかこのネクタイはいくらですかเน็กไทนี้ราคาเท่าไหร่ครับ แล้วจะตอบว่า 8,400 เยน ก็จะพูดว่า 8400円です。8400円です。ทำไมต้องหักเสียงว่าหัดเซง เพราะว่ามันเป็นคำยกเว้น เดี๋ยวจะมีตัวยกเว้นมาอีกเยอะเลย <laughs> สู้ๆนะฮะ ต่อไปข้อที่ 1 เป็นกระเป๋าหรือคาบัง ราคา 7,300 เยน เราจะถามว่ากระเป๋าใบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ได้ว่ายังไงครับこのカバンはいくらですかこのカバンはいくらですかราคา 7,300 เยนครับ จะตอบได้ว่ายังไงครับ ให้ระวังหน่อย 300 ก็เป็นตัวยกเว้นนะ 7300円です。7300円です。ต่อไปเป็นกล้องราคา 25,800 เยน เราจะถามว่ากล้องนี้ราคาเท่าไหร่ได้ว่ายังไงครับこのカメラはいくらですかこのカメラはいくらですかราคา 25,800 เยน ค่อยๆดูไป มาเริ่มแปลงเลขกันก่อน 20,000 ก็คือ นิมัง 5,000 ก็คือ โกเซง 800 เยน อันนี้ก็เป็นตัวยกเว้น เพราะฉะนั้นต้องออกเสียงว่า ฮับเปียกเวง เพราะฉะนั้น 25,800 เยน เอามารวมกันก็จะเป็น นิมังโกเซง ฮับเปียกเวงเดส นิมังโกเซง ฮับเปียกเวงเดส ต่อไปข้อที่ 3 คอมพิวเตอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์ราคา 243,000 เยน เราจะถามว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ได้ว่ายังไงครับ このコンピューターはいくらですか？このコンピューターはいくらですか？ราคา 243,000 เยน มาดูกัน 240,000 ให้รวบไปเลย เพราะว่าใช้คันจิตัวมั่งเหมือนกัน 240,000 ก็คือ 24,000 ก็คือ นิจูยงมัง นิจูยงมัง ส่วน 3,000 เยน ก็เป็นตัวยกเว้นต้องใส่เต้งๆไว้ที่เซน ก็จะกลายเป็นซันเซง ซันเซง เพราะฉะนั้น 243,000 เยน ก็คือ 24万3000円です。24万3000円です。ต่อไปข้อสุดท้าย เป็นจิโดชะหรือว่ารถยนต์ ราคา 4,500,000 เยน เราจะถามว่ารถยนต์คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ได้ว่ายังไงครับこの自動車はいくらですか？この自動車はいくらですか？ราคา 4,500,000 เยน 4 ล้านจำได้ไหมหลักล้านก็คือ 100 หมื่น เพราะฉะนั้นเราก็รวบไปเลย 4,500,000 ก็คือ 450 หมื่น นั่นก็คือ 450万円です。450万円です。พอตามทันกันไหมครับ จบไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัด B ต่อไปมาต่อกันที่แบบฝึกหัด C ครับ อันนี้จะเป็นบทสนทนาง่ายๆ ง่ายมาก แค่ถามว่า อันนี้อยู่ที่ไหน เราก็ตอบว่าอยู่ที่นู่น อะไรประมาณนี้แทนคำแบบเล็กๆน้อยๆ มาดูกัน เริ่มจากข้อ1 เขามีตัวอย่างมาให้すみません、トイレはどこですか？すみません、トイレはどこですか？ขอโทษนะครับ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนครับ แล้วอีกคนนาย B ก็ตอบว่า อาโซโกเดส อาโซโกเดส ทางโน้นครับ อยู่ที่โน่นครับ A ก็ตอบว่า โดโม โดโม ขอบคุณครับ แล้วในแต่ละข้อย่อยๆในนี้ก็ให้เปลี่ยนคำว่าโทยเรเป็นคำต่างๆครับ อย่างตัวอย่างแรกเป็นเด้งวะ เพราะฉะนั้น A ก็จะถามว่า すみません電話はどこですかすみません電話はどこですか B ก็ตอบเหมือนเดิมあそこですあそこです A ก็ตอบว่าどうもどうもต่อไปข้อที่2ให้ถามว่าลิฟต์อยู่ที่ไหน A ก็จะถามว่าすみませんエレベーターはどこですかすみませんエレベーターはどこですか B ก็ตอบเหมือนเดิมあそこですあそこです A ก็ตอบว่าどうもどうもต่อไปข้อที่3ให้ถามว่าเนคไทอุริบะหรือว่าที่ขายเนคไทอยู่ที่ไหน A ก็จะถามว่าすみませんネクタイ売り場はどこですかすみませんネクタイ売り場はどこですか B ก็ตอบว่าあそこですあそこです A ก็บอกขอบคุณว่าどうもどうもต่อไปข้อที่2เป็นบทสนทนาระหว่าง A กับ B โดย A จะคอยเป็นคนที่ถามค่อนข้างเซาซีเลยนะ ว่า会社はどちらですか会社はどちらですかบริษัทอยู่ที่ไหนครับหรือว่าทำงานบริษัทอะไรครับ B ก็ตอบว่าパワー電気ですパワー電気です Power 電気ครับ A ก็ถามต่อว่า何の会社ですか何の会社ですかเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรครับในที่นี้เราเรียนมาจากบทที่2ว่าหมายถึงว่าข้างหน้าโนะจะเป็นคำขยายคำข้างหลังโนะครับในที่นี้ก็คือถามว่าบริษัทเกี่ยวกับอะไร B ก็ตอบว่าคอมพิวเตอร์โนไคชะเดสคอมพิวเตอร์โนไคชะเดสเรามาดูข้อแรกกันข้อแรกเขาให้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น MT แล้วก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับทาบาโกะ ทาบาโกะ หรือบุหรี่นั่นเองครับ A ถามว่า会社はどちらですか会社はどちらですか B ก็ตอบว่า MT です MT です A ก็ถามต่อว่า何の会社ですか何の会社ですか B ก็ตอบว่าタバコの会社ですタバコの会社ですต่อไปข้อที่2มีชื่อบริษัทคือโยเนงเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับโชโกเลโตหรือว่าช็อกโกแลตครับ A ถามว่า会社はどちらですか会社はどちらですか B ก็ตอบว่าโยเนงですโยเนงです A ก็ถามต่อว่า何の会社ですか何の会社ですか B ก็ตอบว่าチョコレートの会社ですチョコレートの会社ですต่อไปข้อที่ 3 มีชื่อบริษัทคืออากิคุสึ อากิคุสึ แบบปากมันติดกับชื่อยี่ห้อจริงมันเหลือเกิน เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับรองเท้าครับใบให้ชื่อนี้เนี่ยมาจากรองเท้าวิ่งชื่อดังของญี่ปุ่นครับ A ก็ถามว่า会社はどちらですか会社はどちらですか B ก็ตอบว่าอากิคุสึですอากิคุสึです A ก็ถามต่อว่า何の会社ですか何の会社ですか B ก็ตอบว่า靴の会社です靴の会社ですต่อไปข้อที่ 3 เป็นการถามว่าของสิ่งนี้มาจากประเทศอะไร แล้วก็ราคาเท่าไหร่ คราวนี้ A ก็เป็นคนถามเหมือนเดิมครับ ดูตัวอย่างกันこれはどこのカメラですかこれはどこのカメラですかนี่เป็นกล้องจากประเทศอะไรครับ B ก็ตอบว่า日本のです日本のですของญี่ปุ่นครับ ของญี่ปุ่นค่ะ A ก็ถามต่อว่าいくらですかいくらですかเท่าไหร่ครับ B ก็ตอบว่า23,600円です23,600円ですมีเลขมาให้พูดกันอีกแล้ว เดี๋ยวจะค่อยๆไปช้าๆเนาะเวลาเจอเลขเนาะ เพราะเข้าใจว่าทุกคนคงไม่ชินครับ ผมก็ไม่ค่อยชินหรอกเอาจริง มาดูกันข้อแรก ถามเกี่ยวกับเน็กไทที่มาจากอิตาลี ราคา 7,300 เยน A ก็ถามว่าこれはどこのネクタイですかこれはどこのネクタイですか B ก็ตอบว่าイタリアのですイタリアのです A ถามต่อว่า いくらですかいくらですか B ก็ตอบว่า 7,300 เยน ทำเป็นเลขตามตัวเลยคือ 7300円です7300円ですต่อไปข้อที่ 2 ถามเกี่ยวกับนาฬิกาหรือโทเก้ที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์หรือเรียกย่อๆว่าสวิส ราคา 18,800 เยน A ก็ถามว่าこれはどこの時計ですかこれはどこの時計ですかนี่เป็นนาฬิกาของประเทศอะไรครับ B ก็ตอบว่าスイスのですスイスのですいくらですかいくらですか B ก็ตอบว่า 18,800円です。18,800円です。ต่อไปข้อที่ 3 เป็นคอมพิวเตอร์ที่มาจากอเมริกา ราคา 178,000 เยนครับ A ถามว่าこれはどこのコンピューターですか？これはどこのコンピューターですか？ B ตอบว่าアメリカのです。アメリカのです。ไม่ใช่อเมริกาโน่นะ อเมริกาโนです ต่อไป A ถามต่อว่าいくらですか？いくらですか？ B ก็ตอบว่า เรามาไล่เลขกันหน่อย 178,000 เยน เราแยกกันที่หลักหมื่นก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ทำให้มันง่ายขึ้น 170,000 ก็คือ 17 หมื่น ส่วน 8,000 ก็อยู่ของมันไป แต่ 8,000 เป็นตัวยกเว้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น 170,000 ก็คือ 17 มัง 8,000 ก็คือ หัดเซ็ง 178,000 เยน รวมกันเลยก็เป็น 17万8000円17万8000円เพราะฉะนั้น 178,000 เยนครับ ก็คือ 17万8000円です。17万8000円です。จบแล้วแบบฝึกหัดบทที่ 3 ครับ เท่านี้เราก็จบบทที่ 3 ของมินนาโนะนิฮงโกะกันแล้ว ส่วนที่เหลือไปทำกันเอง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพักจากบทเรียนกันสักนิด ดูบทความน่ารักน่ารักกัน แล้วก็ค่อยกลับมาต่อบทที่ 4 ในวันถัดไปครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,031 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ